ขอบคุณน้องนุกด้วย
เดี๋ยวก็แล้ว
สำหรับเงินห้าพัน นุกน่ารักมากเลยห้าพันถ้าถ้านุกถอนคืนก็รู้สึก
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาตรงนะเอา
รู้สึกเดี๋ยวมึงจะพูดตรงๆพี่จะรู้สึกแย่
เอา
ทุกคน
มากเลยรู้สึกปวดหัว
โทรหงาเลย
เอาฟังนะฟังกันฟังก่อน
รู้รู้รู้สึกรู้สึก
มึงไม่น่าเดเงินเลย
รู้สึกเป็นไข้ถ้านุกเอาไปพี่ต้องเป็นไข้แน่นอนถ้านุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้านุกสงสารพี่เอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนให้เงินถามกูหรือยังพี่ เฮ้ย
เก็บแล้ว
พี่เก็บแล้ว
ไปยัดไปยัดไว้อย่างนั้นมันยังไง เอามาเอามาจะไปแล้ว
อ่ะ
อีกสี่อีกสี่พัน
เขาว่าสัวสิได้เงินหนูถนนเหย้าเหมือด
ไปนุกไปไปไป
สามสาม
สักนี่ลาไปไป
ปิดไลฟ์สดสิ
ไปนุกไป
ปิดไลฟ์สดสิ มันมันพูดอะไรเราไอเรามันพูดอะไรไม่ได้ไง
เรา ฟัง ฟัง เราต้องให้เท่าหนึ่งของปาย
เหรอ
ปายเป็นผู้หญิงปายสองหนูสี่
มึงเงินผมมันกันแหละนั่นแหละ
เออไม่เป็นไรไม่ไม่
นั่นน่ะ
บัวเลวอะไรนะ
ปายบอกว่า ไม่ปายบอก
พูดเล่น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 
ปายบอกว่าเงินไปไปเร็วเร็วเร็วพี่พี่นี่แกหิวแล้วเนี่ยไป
เงินไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขนมต้ม
เดี๋ยว ขอร้องเลยพี่
ไม่ไปพี่ร้องเลยลูกร้องเลย
ปิดไลฟ์สดสิ
ร้องเลยมันขอร้อง
เดี๋ยวปิดไลฟ์สดสิ
เอาหันมาทางกูอะหันมาเถอะเดี๋ยวนะมึงทำอะไร
ปิดไลฟ์สดสิ เฮ้ย
หันมานะฉันหันกล้องมาทางฉันแล้ว
เอามาเอามา เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา
น้องอย่าทำพี่
หันกลับมานั่งไหนวะ เอา
เอาให้มันสายแล้วคานที่หายเลยบักนก
เอาเอา
เออ
เอานะ
ปักนก
กับแก